ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟรน Frennicha นะคะ ช่วงนี้ก็คือ เราอาจจะเจอกันที่บ้านบ่อยนิดนึงนะ เพราะว่าโควิดไง เราก็ไปไหนไม่ได้ทำคอนเทนต์ข้างนอกไม่ได้นะคะ แล้วคลิปนี้เราก็อยากจะมาพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวที่เหมือนเราเจอมา เราก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะคะ คิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนเลย คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เฟรนไม่เคยพูดกับใครแบบจริงจังขนาดนี้นะ แต่รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเรามาเล่าแล้วมันทำให้หลายๆคนฉุกคิดขึ้นมาได้ มันก็น่าจะดีอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดย้อนไปเมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วเฟนก็ยังไม่ได้เข้มแข็งพอที่จะมาแบบเล่าให้ฟัง มันค่อนข้างที่จะ sensitive ซึ่งตอนนี้ก็ยัง sensitive อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวจะพยายามฮึบเล่าให้ฟังนะคะ เฮ้ย จะร้องไห้ เดี๋ยวขอฮึบก่อน คลิปนี้ก็เลยตัดสินใจว่าจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะสำหรับประสบการณ์การแบบเหมือนสูญเสียคนที่ตัวเองรักที่สุด ไป เพราะว่าโรคมะเร็งอะไรเงี้ย คือช่วงเนี้ยหลายๆคนก็น่าจะฉุกคิดเรื่องสุขภาพขึ้นมาได้มากขึ้นเนาะ เพราะว่ามันมีเรื่องโควิดอะไรเงี้ย แต่ว่าสำหรับเฟนอะคิดได้มาตั้งแต่แบบตั้งนานแล้วตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วคือแม่เฟนเสียไปเพราะว่าเป็นแบบ มะเร็งที่ไขสันหลัง แล้วก็รักษามาเรื่อยๆ แล้วก็คือคุณแม่เพิ่งเสียไปเมื่อ2 ปีที่แล้วเฟนเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบสนใจเรื่องสุขภาพเลย เพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรง เราไม่ค่อยป่วย คือตั้งแต่เกิดมาเฟนเข้าโรงพยาบาลนอนโรงพยาบาล admit อะคือนับครั้งได้เลย คือน้อยมากๆเลย แต่พอแม่เฟนป่วย แล้วก็เจอคนนู้นคนนี้รู้จักป่วยเป็นมะเร็งเสียชีวิต เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะใกล้ตัวเรามากๆเลยอะแล้วก็วันนี้ก็เลย ลองมานั่งอ่านๆแล้วก็เมื่อคืนก็นั่งลองคิดดูว่า หรือว่ามันถึงเวลาที่เราควรที่จะต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น ก็เลยตัดสินใจคุยกับเจฟเฟอร์ว่าเฟนไปฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกดีไหมซึ่งบอกว่าก็ดีก็ฉีดไปเลย อย่างผู้หญิงเราตามสถิติคือเป็นมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเยอะมากๆ
เนี่ยออกปะเนี่ย
อะไรนะ
เนี่ยออกปะเนี่ย
<laughs> ไว้ วันนี้นะคะก็ถึงวันกำหนดนัดที่เราจะต้องไปฉีดวัคซีนกันนะคะ คนที่จะพาเราไปฉีดวัคซีนในวันนี้ก็คือ ฉีดคู่เลยไหมวันนี้
ไม่ได้ปะกลัวเข็มเดี๋ยวเป็นลม
ประเด็นคือมึงต้องตอบว่ามีมดลูกมั้งไม่ใช่ว่ามึงกลัวเข็ม
อ้าวก็จะไปรู้ผู้ชายอาจจะฉีดได้ก็ได้เป็นหมอหรือเปล่ามึงรู้อ่ะ
เออว่ะกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่วันนี้ลองไปถามหมอดูว่า ผู้ชายสามารถฉีดได้หรือเปล่า ไกลมากนะคะทุกคนขับมา5 นาทีเองมั้ง
5 นาที
Outfit มาฉีดวัคซีนวันนี้ก็คือเป็นคนเก๋นานๆทีได้ออกจากบ้าน จัดเต็มมาก เราขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็เจอกับป้ายนี้นะคะทุกคนมันจะเป็นวัคซีน journey ว่าแต่ละช่วงเนี่ยเราต้องฉีดวัคซีนอะไรบ้างนะคะ ของเราอันนี้ก็คือช่วงนี้เลยก็สามารถฉีดวัคซีนได้ตามนี้นะคะ อันนี้นะคะพอมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยเราก็เขาจะมีเหมือนจุดคัดกรองเนาะเพราะว่าเป็นเกี่ยวกับโควิดก็จะต้องมีการวัดไข้เสร็จปุ๊บก็เราก็ไปตรง information ยื่นเรื่องลงทะเบียนสำหรับเฟนยังไม่เคยมาหาหมอที่นี่เนาะเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลนิดหน่อยแล้วก็ให้เราขึ้นมาที่ชั้น2แผนกสตรีนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวนั่งรอพบคุณหมอแป๊บนึงเมื่อกี้คุยกับพัตเตอร์นะคะ บอกว่าเรื่องมะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นโรคที่ผู้หญิงเราเป็นกันเยอะมากแล้วพัตเตอร์ก็บอกว่าไงนะ
จริงๆอ่ะแบบหลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องแบบไกลตัว คนตอนที่แบบเอ้ยไม่เป็นหรอกแบบอะไรอย่างเงี้ยเออจริงๆคือแบบ จากประสบการณ์ตรงก็คือแบบเอาจริงมันใกล้กว่าที่แบบคิดนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ ใช่คือมันเป็นอะไรที่แบบพอเรายิ่งโตขึ้นอย่างที่เฟนบอกไปตอนแรกแบบ มันใกล้ตัวมากๆเลยอะคนรอบตัวเราเป็นตรงนี้เยอะมากวันนี้เราก็เลยตัดสินใจว่ามาฉีดที่นี่นะคะแล้วก็จะได้แบบเหมือนคลายความกังวลไปได้หนึ่งเปลาะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในห้องกับคุณหมอแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ว่าอันดับแรกคือเพื่อนหนูอะคนนี้นะคะเขาถามว่าผู้ชายเนี่ยจริงๆสามารถฉีดได้ไหม
อืม
ได้ไหมคะ
จริงๆฉีดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยใช
อ๋อจริงๆฉีดได้ทั้งคู่
เห็นไหมบ่อกแล้ว
ตีกันมาในรถเฟนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดมึงจะฉีดเนี่ยต้องมี
ค่ะ อืม
มดลูกหรือเปล่า
อืมไม่จำเป็น
อะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นใช่ไหมคะ
ใช่เพราะ HPV ติดได้หมดเลยผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้
ตัวมะเร็งปากมดลูกเนี่ยมันเกิดจากอะไรอะคะ
อืม มะเร็งปากมดลูกเกิดจากการติดเชื้อ HPV เป็นไวรัสตัวหนึ่งติดทางเพศสัมพันธ์คือมะเร็งอื่นเราไม่รู้ว่ามันเป็นจากอะไรเนาะแต่มะเร็งปากมดลูกเนี่ยรู้ว่ามันเกิดจากไวรัส
อ่าฮะ ไม่ได้เกี่ยวกับพันธุกรรม
ไม่เกี่ยวเลยมะเร็งปากมดลูกไม่เกี่ยวกับกรรมพันธุ์
ไม่เกี่ยวเลย อย่าง HPV อย่างเงี้ยค่ะนอกจากมะเร็งปากมดลูกแล้วมันยังทำให้เกิดโรคอย่างอื่นด้วยไหมคะ
อืม ใช่เกิดมะเร็งช่องคลอดมะเร็งปากช่องคลอดมะเร็งทวารหนักได้ด้วยแล้วก็ของผู้ชายก็เกิดมะเร็งได้เนาะมะเร็งขององคชาตแล้วก็หูหงอนไก่เกิดได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายเลยค่ะ
อ่า อ๋อ ก็คือตัวนี้ก็คือร้ายกาจเรียกว่า
เออก่อโรคได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายมะเร็งก็ได้ไม่มะเร็งก็ได้
อย่างวันนี้ที่เรามาฉีดกันมันป้องกันได้กี่เปอร์เซ็นต์หรือว่ามากน้อยแค่ไหนอะคะ
อืม อืม สายพันธุ์ก่อมะเร็งมี15สายพันธุ์แต่ตอนเนี้ยอืมแต่ตอนเนี้ยวัคซีนมันมีครอบคลุม2สายพันธุ์4สายพันธุ์แล้วก็9สายพันธุ์ซึ่งเป็น7สายพันธุ์ที่ก่อมะเร็งกับ2สายพันธุ์ที่ก่อหูดอีก9สายพันธุ์เนี่ยเป็นสาเหตุของมะเร็งปากมดลูก90%แปลว่าถ้าสมมติว่าคุณไม่เคยติดอะไรเลยการฉีดวัคซีนก็คือจะป้องกันได้มากที่สุดคือ90%คือถ้าป้องกันกันเต็มที่แบบนี้เนาะไม่มีโอกาสกลายเป็นมะเร็งเลยอะน้องเฟรนคือแค่ตรวจด้วยเนาะตรวจก็ตรวจอย่างที่บอกว่า
15 อ่า
HPV เราไม่รู้ว่าเราติด
อือฮึ
มาเพราะมันไม่มีอาการใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรวจก็ตรวจแล้วก็ฉีดวัคซีนแทบจะไม่มีโอกาสเป็นเลย
อืม แล้วอย่างนี้คือหนูปีเนี้ยอายุ24หนูอยากรู้ว่าต้องอายุประมาณเท่าไหร่ถึงจะสามารถที่จะ
ค่ะ ค่ะ
ฉีดได้อย่างเงี้ยค่ะ
9ถึง26ปีที่แนะนำให้ฉีดแต่ว่าก็มีวิจัยว่า จนถึงอายุ 45 ปีว่าฉีดแล้วยังมีประโยชน์ แต่กลุ่มเป้าหมายหลักคือ9ถึง 26
ก็เป็นแบบพวกวัยรุ่นวัยแบบเจริญพันธุ์แล้วอย่างตอนนี้มันมีเรื่องแบบโควิดด้วยหนูก็เลยอยากรู้ว่าแล้วหนูอะฉีดวัคซีนโควิดน่าจะครบ2โดสมาประมาณ
ใช่ อืม อืม
เดือนกว่าแล้วค่ะ
ค่ะ
ปกติอันนี้คืออันไหนต้องฉีดก่อนฉีดหลัง
เนี่ย
หรือว่ายังไง
ห่างกัน2 อาทิตย์
อ๋อห่างกัน 2 อาทิตย์
ไม่ควรจะฉีดติดกัน ค่ะ
คือเราสามารถฉีด
หมายถึงว่าฉีดไปร่วมกันได้แต่ว่าเว้นโดสให้มันห่างกันอย่างน้อย2 อาทิตย์
แล้วแบบสมมติการเตรียมตัวอย่างเงี้ยต้องอะไรยังไงบ้างคะ
อืม ฉีดวัคซีนเหรอ
ใช่
ฉีดวัคซีนไม่มีอะไรเลยไม่ต้องตรวจภายในก่อนด้วยเนาะก็คือทุกคนคือตรวจก็ตรวจอยู่แล้วทุกคนที่มีเพศสัมพันธ์แล้วต้องตรวจมะเร็งปากมดลูกน้องเฟรนเคยตรวจยัง
อืม อืม อือหือหนูยังไม่
<laughs> เออ
เคยตรวจเลย
ต้องตรวจเออค่ะ
คือผู้หญิงหลายๆคนบางคนอาจจะแบบว่ากลัวหนูก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบค่อนข้างที่จะกลัวนิดนึงอย่างหนูยังไม่ได้ตรวจก็ฉีดได้
อืม อืม ค่ะ ใช่คือไม่ได้ว่าจำเป็นต้องตรวจก่อนว่าเฮ้ยคุณไม่มีการติดเชื้อนะคุณถึงจะฉีดได้เพราะสมมติเราติดเชื้ออยู่แล้วเราก็ฉีดได้อยู่ดี
อืม ก็คือยังป้องกันได้อยู่
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้หนูก็เลยมาฉีดแล้วมันจะเจ็บไหมคะคุณหมอ
ค่ะ มันจะหนักแขนข้างที่ฉีด
แล้วหลังจากฉีดจะปวดไหมคะหรือว่า
นิดหน่อย
แต่ว่าแบบ
ปวดแดงบริเวณที่ฉีดส่วนใหญ่ก็เป็นแค่นั้น
เตรียมขึ้นเขียงนะคะอันนี้ก็คือห้องที่เราจะฉีดวัคซีนกัน เมื่อกี้ได้ยินว่าฉีดที่สะโพกหนูตกใจเลย
เดี๋ยวน้องพูดผิดเอง
โอเคเดี๋ยวเราจะฉีดกันที่หัวไหล่ข้างนี้นะคะบอกเลยว่าแค่เข็มอันนี้คือจิบๆมากเพราะว่าเราแบบผ่านมาเยอะแล้วนี่คุณพยาบาลเขาก็กำลังจะเตรียมฉีดให้เรานะคะ อันนี้ฉีดแป๊บเดียวใช่ไหมคะปึ๊กเดียวแล้วก็ จบ
ใช่ค่ะเหมือนวัคซีนทั่วไปเลยค่ะ ไหวไหมคะ
ไหวค่ะ ชิวๆค่ะเหมือนฉีดแฟต
โอเคเรียบร้อยค่ะ
โอเค เสร็จแล้วทุกคนชิลมากก็คือสาวๆที่สามารถผ่านการจิ้มหน้าโบท็อกมาอันนี้ก็คือชิลมากนะคะมันจะมีความหน่วงๆนิดนึงตอนที่เขาเดินยาแต่ว่าก็ชิลมากไม่เจ็บเลย อันนี้เราก็ฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะพี่พยาบาลเขาก็เอาบัตรนัดมาให้นะคะคือเราต้องฉีดกันทั้งหมด3ครั้งนะคะเขาก็เตรียมนัดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพอใกล้ถึงวันจะมีพี่พยาบาลมาโทรเตือนอีกทีหนึ่งนะคะเราก็แค่มาฉีดตามนัดให้มันครบโดสเนาะจ่ายเงินนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ก็คือค่าเสียหายในการฉีดวัคซีนนะคะ 8,000 บาทอันนี้ฉีดทั้งหมด3ครั้งนะคะตามที่คุณหมอบอกไปเลยก็เว้นช่วง2เดือนฉีดแล้วก็6เดือนฉีดนะคะสำหรับใครที่อยู่ชลบุรีแล้วอยากฉีดวัคซีน HPV เนี่ยก็คือที่สมิติเวชชลบุรีก็มีเหมือนกันนะคือไม่ได้มานานมากโรงพยาบาลตอนนี้ก็คือขยายแบบใหญ่โตหรูหรามากตอนนี้นะคะเฟนก็ฉีดวัคซีนมาได้ประมาณ 2-3 วันแล้วเดี๋ยวจะมาสรุปให้ฟังนะคะว่าหลังจากฉีดแล้วเนี่ยมีอาการอะไรยังไงบ้างนะคือหลักๆก็จะมีปวดบริเวณที่ฉีดนิดหน่อยนะคะเราก็จะปวดอยู่ประมาณ 2-3 วันแต่ว่าไม่ได้ปวดมากขนาดนั้นนะแค่ปวดนิดๆหน่อยๆเหมือนเราออกกำลังกายมาแล้วแบบปวดๆอะไรอย่างเงี้ยอยู่ๆเราก็มาถึงจุดที่ต้องมารีวิวการฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะอย่างคลิปก่อนเฟนรีวิวเรื่องการฉีดวัคซีนโควิดใช่ไหมแล้วก็อันนี้มารีวิวการฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะคะสำหรับคนที่ ฉีดวัคซีนโควิดมาแล้วเนี่ยสามารถฉีดได้ไหมนะคะ ก็คือสามารถฉีดได้นะ แต่ว่าให้เว้นช่วงระยะเวลาประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ตามที่คุณหมอบอกเฟยแล้วก็คือจริงๆใครที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดอ่ะก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกกันไว้ก่อนได้นะคะ แล้วพอฉีดเสร็จค่อยฉีดวัคซีนโควิดต่อได้นะคะ ก็คือเว้นช่วงประมาณ 2 อาทิตย์นะ ตัวเนี้ยมันสามารถที่จะป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ยาวนานถึงแบบ30 ปีเลยหลังจากที่เราฉีดครบ 3 โดสเนาะสาวๆคนไหนที่รู้สึกว่าเรื่องแบบภายในเรื่องการตรวจภายในการฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกเป็นอะไรที่น่ากลัวนะคะ คือเฟนอยากจะบอกว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่ทุกคนคิดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเป็นโรคร้ายหรือว่าเป็นมะเร็งอะไรขึ้นมาเนี่ยอันเนี้ยน่ากลัวกว่าเยอะ คือตอนแรกเฟนก็มีความกังวลนิดนึงว่าช่วงโควิดระบาดตอนนี้ด้วยเราสามารถที่จะไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลได้ไหมควรจะแบบพลุกพล่านหรือเปล่าจะเป็นแหล่งรวมของเชื้อโรคหรือเปล่านะคะ แต่เฟนเชื่อว่าแต่ละโรงพยาบาลอ่ะเขาก็มีมาตรการป้องกันเป็นอย่างดีอย่างเฟนไปฉีดที่สมิติเวชชลบุรีนะคะเขาก็มีมาตรการคัดกรองต่างๆ แล้วก็ความเก๋คือเขามีเครื่องไอ้นี้ด้วยเป็นเครื่องฆ่าเชื้อตรงบันไดเลื่อนนะคะ มันก็จะแบบปล่อยฆ่าเชื้อออกมาทำให้เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วก็ safe ขึ้น คือเราก็ไม่รู้เนาะว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง ใครที่แบบรู้สึกว่ามีความกังวล ยิ่งเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเราอยากจะฉีดวัคซีนมะเร็งปากมดลูกนะคะ ก็คือแนะนำว่าให้ไปฉีดเลยนะทุกคนลองหาข้อมูลเพิ่มเติมดูก่อนก็ได้นะคะ หาโรงพยาบาลใกล้บ้านของตัวเองได้เลยเนาะคลิปนี้นะคะเฟนก็มาแชร์ให้ฟังนะคะ ว่าหลังจากที่ฉีดแล้วเนี่ยเป็นยังไงมีอาการแบบไหนบ้าง ใครที่อยากฉีดนะคะ ก็จะได้ดูไว้เป็นข้อมูลเนาะคลิปนี้นะคะเฟนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะ ใครที่ฉีดแล้วหรือว่ายังไม่ฉีดเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย